โอ้มีเสื้อผ้ามาขายพร้อม เสื้อผ้าขาย ข้างทางนะพี่น้องเด้อ เออมามา จองซื้อ เสื้อผ้ามัน โอ้พี่ เท่าไหร่ล่ะแม่ตรงนึงน่ะ
สองร้อยก็ห้าร้อยแล้วน่ะ
เออโอ้สิได้มาอุดหนุนอยู่
เออ เออผ้าฝ้ายก็สอง
อุดหนุนอุดหนุนอุดหนุนคือเก่าล่ะแม่
เออไปอุดหนุน
เอออุดหนุนคือเก่า พูดล่ะ โอ้มีว่าทานพร้อม เออทานก็มีเด้อพี่น้องเด้อเกิดเป็นน้อยก็มี
เด็กหน่อย
เออเกิดเป็นน้อยก็มี เกิดผู้ใหญ่เกิดน้อยมีเบิด อันถ้าพ่อไปใส่ล่ะ
อันเราเอาไปขายของคือกันล่ะ
เนี่ย
เราเอาไปขายว่าขาย
อ๋อ
ขายอยู่ไปอยู่คนละบักท่าน อยู่ตรง
มักท่านเนี่ยขายเบิดจักเทียบ่
สอบใหญ่ยายหอตะขายประท่านในเมืองดอก
เนี่ย
ยายหอตะมาเห็ด
อืมอืมอืม
มันยังขายอยู่แล้วยายหอตะมา
อ่า เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อมาอุดหนุนเรา เราขายอยู่นี่
เออลงน้ำแข็ง
ขายอยู่นี่โดนไปคุณแม่พ้นยันไปน่ะ
ลงน้ำแข็งยายหอตะมาแต่ปีกายนี่ยายมาอยู่นี่ตลอดละ ปีนี้ยายหอตะมา
เนี่ย
ตะมาตักเข้า
เออ อันนี้ก็เป็นตลาดสายทางพี่น้องว่าบ่เคยได้ยินดอกรถมันแล่นแฮง
เออเออ
อืม หลายอย่างอยู่ดอก อ่าขายไปเรื่อยๆ
ขายไปเรื่อย
อ่ามื้ออื่นก็สิมาซื้ออีกคือเก่าล่ะ
จ้า อุดหนุน
คันซื้อทีเดียวไปมันบ่ได้มาหากัน
แม่น
เออ
มาเลย
แม่นอยู่ คันซื้อทีเดียวไปมันบ่ได้มาหากันตัวซื้อทีละถุงสองถุงคนได้มาหากันนะ เออมาให้เก่าล่ะ พี่ ร้านพี่เขามีหอดกล้วยพร้อม เออ เออคันซื้อทีเดียวมันบ่ได้มาหากันนะมันสิได้มาหากันเรื่อยๆอยู่ มื้อนึงสิมาอีก เออมีหอดมาอื้อหอมเลย ฟักทองเด้อฟักทอง มีบักพุทรา พุทรากล้วยดิบมะพร้าวปี เออมาร้านพี่ก่อนมันน่ะ อ่าวันนี้ก็จะซื้อขนมเส้นไปกินมันได้เข้าบ้านแล้ว เอาเอาถุงหนึ่งน่ะละ เออ น้ำยานี่เจ้าขายไหน
ขายนำกันเลยจ้ะ
เจ้
แม่นจ้ะ
ขายน้ำกันจักบาทมัน
ชุดละยี่สิบบาทจ้ะ
โอ้มันดีเถอะอ่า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  อืม เอาได้กระจัดให้ข่อยรด อ๋อ มัก มักอีหยังนั่นน่ะคือมักข้อแท้
มักอันสมมอจ้ะ
โอ้สมมาเราก็มีเด้ออืม อ่ามาซื้อของ ตามสายทางเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เพิ่น อ่าขายของตามสายทาง อ่าคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ อ่ากดติดตามให้แน่ สวัสดีครับ